สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ อัปเดตข่าวสารวันนี้นะครับ ประจำวันจันทร์ที่ ห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ คราวนี้เนาะ เกี่ยวข้องกับโครงการ ดิจิทัลวอลเล็ต นะครับ เพราะว่าเป็นการพิจารณาในส่วนของเงินที่จะเอามาให้สำหรับคนที่ได้รับสิทธิ์แล้วก็ลงทะเบียนไปที่เรียบร้อยนั่นเอง ซึ่งข่าวนี้เนี่ยเป็นการให้ข่าวของเอ่อทางสวท่านหนึ่งนะ ซึ่งวันนี้เนี่ยวันที่ ห้า สิงหาเนี่ยก็จะเป็นการทำงานวันแรกนะของเอ่อสวชุดใหม่ที่ได้มีการเอ่อเลือกตั้งแต่งตั้งกันขึ้นมานั่นเองนะ ซึ่งเขาก็ได้มีการบอกว่า วันนี้เดี๋ยวเขาบอกว่าจะมีการเอ่อพูดถึงในส่วนของการพิจารณาร่างพระราชบัญญัติงบประมาณนั่นเอง ซึ่งเป็นจำนวนเงินกว่า หนึ่งจุดสองสอง แสนล้านบาท ซึ่งก็เงินตรงนี้เนี่ยก็คือจะมาใช้ในโครงการ ดิจิทัลวอลเล็ต นั่นเอง ซึ่งคุณนันทนาเนี่ยก็ได้กล่าวว่าจะมีการอภิปรายในส่วนของการดึงเงินไปใช้ว่าเป็นไปตามข้อกฎหมายหรือไม่ รวมถึงความคุ้มค่าของโครงการต่างๆ แล้วก็เข้าใจว่าจะมีการเลือกตั้งคณะกรรมการ เอ่อ กรรมาธิการเต็มสภาอภิปรายแล้วก็ลงมติกันเลยเนาะ อันนี้เดี๋ยวต้องไปรอดูเหมือนกันนะว่าในส่วนของเงินที่เขาจะมีการอภิปรายกันเนี่ยมันจะมีส่วนอื่นส่วนใดหรือเปล่าที่ จะสามารถทันในช่วงที่จะมาใช้จ่ายเงินในช่วงธันวาคมสำหรับคนที่ลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการ ดิจิทัลวอลเล็ต นะ อันนี้ก็เป็นข่าวหนึ่งที่มาอัปเดตกันช่วงนี้ในระหว่างที่เรากำลังลงทะเบียนรอกัน แล้วก็ยังไงเดี๋ยวมีข่าวสารอะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวจะทำคลิปมาเล่าให้ฟังเป็นประจำแบบนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ